ว่าถามให้เลยนอนเลยเนาะ ก็เรื่องเลยยากเลย สวัสดีครับทุกคนครับครับตอนนี้ผมอยู่กับ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะ เขาเรียกว่ากองตุ้ม นะครับของบ้านคูเมืองตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี การฟ้อนสมัยโบราณนะครับ ฟ้อนตุ้ม ชาวบ้านเขาเรียกว่ากองตุ้ม เครื่องดนตรีก็จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีของชิ้นของชิ้นเอ่อ กองตุ้มนะครับ ตุ้มนี้ทำมาจากหนังวัวหนังควายนะครับ ก็คล้ายๆกับกองเพลงกองเพลงขนาดเล็ก
มันสิรู้ก็ได้งอมันสิรู้
หน้านี้ก็เป็น สลับจังหวะกัน ก็ผู้ใหญ่บ้านตัวจริงเองนะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือเกียรติ ผู้ใหญ่บ้าน
สิรู้
นะครับ นางรำนางรำนี้ก็จะประกอบด้วย
เนี่ย
ชาวบ้านของบ้านคูเมืองนะครับ พากันนะครับฝึกซ้อม นะครับ ฝึกซ้อม มันเป็นการร่ายรำที่ ถือว่าคลาสสิกอยู่นะครับเป็นปุนเป็นว่าประเพณีขอข้าวขอฝนนะครับของประเพณีบุญเดือนหกของบุญบั้งไฟนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบ้านคูเมืองเนี่ย มีอยู่สามสามหมู่คือหมู่หนึ่งหมู่หมู่สี่ก็หมู่หก เวลาเขาจัดงานบุญบั้งไฟเนี่ยก็จะมีการประกวด การรำ รำกองตุ้มที่ที่ผมว่าเนี่ยรำกองตุ้มก็จะประกอบไปด้วย นะครับ ผู้หญิงสาวๆที่อยู่ในหมู่บ้านก็ออกมาหัดก็รำกันในกระบวนท่าก็แล้วแต่ครูหรือว่าแล้วแต่ ผู้ฝึกสอนที่จะใช้ท่าในการฟ้อนรำ ในการรำนี้ก็จะเดินตามจังหวะไปเรื่อยๆเป็นการแห่เป็นหน้าขบวนแห่ของ บั้งไฟนะครับ การแต่งกายก็จะใช้ผ้าแบบพื้นเมืองผ้าพื้นเมืองเป็นส่วนใหญ่นะครับที่สำคัญที่แตกต่างจากการฟ้อนหรือว่าการรำที่อื่นของกองตุ้มนี่ก็คือการใส่เล็บ ก็จะมีการใส่เล็บนะครับ เล็บนะครับที่ทำ จากฝีมือนะครับ ครับ เขาใช้ใน บุญประเพณีนะครับบุญบั้งไฟ เดี๋ยวนี้ก็จะเห็นได้การฟ้อนกองตุ้มเนี่ยก็จะมีอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรแล้วก็จังหวัด อำนาจเจริญที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ เป็นศิลปะวัฒนธรรมของพื้นเมืองของเรานะครับ ซึ่ง อ่า
เดี๋ยวจะเลี้ยว
บ้านคูเมืองนี้ก็ยังอนุรักษ์
บ่อยากโอ้ยอยู่ทาง
นะครับ การ ศิลปะวัฒนธรรมการฟ้อนกลองตุ้มเนี่ยเหลืออยู่ครับในตำบลคูเมืองเนี่ยก็ยังคาดว่าเหลือแต่บ้านคูเมืองนี่แหละครับหรือว่าในอำเภอวารินเนี่ยหายากครับครับ ครับรุ่นนี้สมัยสาวๆเนี่ยฟ้อนโอ้อย่าบอกใครเลยเดินตั้งแต่หมู่บ้านนะกว่าจะเข้าวัดนะครับระยะทางเนี่ยสองกิโลยังเดิน
มันดูมันดู
แต่สมัยนี้นี่ที่งามอ้อนะครับอ้อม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 โบราณสถานนี่ก็พอแห้งแล้ว ครับพี่น้องผมว่าครับ สมัยก่อนเนี่ยตอนผมเด็กๆผมว่า
อันไหนมึง
ก็เคยฟ้อนรำรำกองตุ้มอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นผมอยู่
บ่อยู่ อืมบ่อยู่บ่คะ บ่อยู่
สาวผม
แน่นปะ
ยังยังไม่แต่งงาน
อันแน่นๆเลย
ผมก็ยังเด็กๆอยู่ผมยังเป็น นางรำอยู่
มันยามันแดดได้ เออบ่หอดอันนี้ละหอดเหล้านั่นละเหล้า นี่มันแดดมองนี่เพ่ มันจะเป็นลม
ถามว่า ฟ้อนรำนานไหมครับโอ้โหนี่ครับ ตั้งแต่ขึ้นมาก็เป็นอยู่ในใจอยู่แล้วครับ เรียนสายเลือด ก็พี่น้องเราพี่น้องอะไรก็ไม่เตือน สมัยก่อนถ้าถ้าให้ผมจริงๆอ่ะ ดนตรีต้อง ก็จะต้องเป็นผู้ชายนะครับเพราะเพราะต้องใช้แรงเยอะ
พอกันนั่งบ่ถือได้ขั้นกอง
แต่สำหรับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาจัดเอง
งามงาม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงแค่แค่หน้าประธานพิธี ฟ้อนตุ้ม ครับ ครับ